การไล่ล่าที่ไม่น่าเชื่อ
ผมดาบตำรวจสำราญกุลบุญเจ้าหน้าที่งานจราจรสน.ลาดพร้าวเห็นวัยรุ่นไม่สวมหมวก
คุณตำรวจตั้งด่านอยู่เรื่องก็มาครับ ไงเฮ้ยแหกด่านแหกด่านมันไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วมันจะไปแล้ว ตามครับตาม เฮ้ยตามเลย โอ้โหเอาหน่อยเอาหน่อยมันยอดเลย ตำรวจ ไล่ไม่ทันหรอก รถเนี่ยรถแต่งงาน ยังไงก็ไล่ไม่ทัน แค่ขับสบายๆนะไล่ไม่ทันแล้ว โอ้โหดูมันเยอะเลยเอาหน่อยเอาหน่อยมันเยอะเลยแล้ว โอ้ยโอ้โหโอ้ยเริ่มจะดูจะลากจะปรีดแล้วไม่ทันจริงๆอ่ะเฮ้ย ลงแล้วพอเลยว้ายเอิญ จับได้เฮ้ยขอบคุณพ่อตกท่อทีเดียวทันเลยแต่ว้าย ลวกเละเทะเลย
โอ้โห เฮ้ย มีตามมาได้ไงเนี่ย สุดยอดจริงๆเจ๋งมากเลย
โอ้ยมอเตอร์ไซค์สงสัยทำไมว่าตำรวจมายังไงถ้าตำรวจฟื้นมาตอบได้นะยังตอบไม่ถูกเลยว่ามายังไงบอกได้คำเดียวเห็นท่อแวบแวบ
ใกล้จะตามทันเขาก็เรียกหัวเราะเยาะว่าตำรวจตามไม่ทันตำรวจไม่ได้ดูข้างหน้าทำท่ออยู่รถเด็กทิ่มหัวมันก็ทิ่มลงไปในท่อตีลังกาข้ามไปเราก็เลยไปจับได้
งานนี้ถ้าจะอุทานคงต้องอุทานว่าคุณท่อช่วย
ขอขอบคุณดาบตำรวจสำราญกุลบุญผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ลาดพร้าวเจ้าของเรื่องตกหลุม